ทำอาหารปลาหกนะคะ แล้วก็จะมาโยนให้ปลา โยนให้ปลา เก่งค่ะ โยนเลยค่ะ เก็บขึ้นมาโยนให้ปลาเลยค่ะ เก็บมา เก็บค่ะ อ่ะเก็บมา โยนโยน ไปโยนฝั่งโน้น ไปโยนฝั่งโน้น เออ อ่ะโยนโยนให้ปลาค่ะ โยนโยนให้ปลานะคะ เก่งค่ะ <laughs> เก็บไหมเก็บอีกเนี่ย ตัวเองทำหกเนี่ย เนี่ย อ่ะเก็บ เก็บดีๆค่ะ เออเอาไปโยนให้ปลา โยนให้ปลาเลยค่ะ โยน โยน เก่งค่ะ <laughs> เก็บไหมเก็บอีกรอบ เก็บให้หมดเลยนะ ได้ไหมอ่า เก็บ อ่า โยนให้ปลาค่ะ เก่งค่ะ อ่าโยนให้ปลา ใครทำหกก็โยนให้ปลาเลย จุนโตทำอาหารปลาหกค่ะ อ่ะเก็บเก็บเก็บแล้วก็โยนให้ปลานะ โยนให้ปลาค่ะ เก็บดีๆ มันอันเล็กไง เออ ค่อยๆหยิบค่ะ ค่อยๆหยิบนะลูก หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาให้ปลาค่ะ หยิบยัง ใครทำหกล่ะ ฮะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย มา หยิบมา หยิบมาโยนให้ปลาเร็ว <laughs> มันไม่กินนะใบไม้อ่ะปลาไม่กินนะ อืม อืม มาโยนไหมจับไหมจับมาโยน เออ ไปหยิบขึ้นไป เออ เก่งค่ะ ปลา ปลาค่ะปลา เก่งค่ะ <laughs> อ่ะโยนให้ตรงนั้นแหละค่ะ ไม่ต้องเดินมาฝั่งนี้ อ่ะ อ่ะโยน อ่ะโยนค่ะ โยนให้ปลา โยนให้ปลา
อ้าวใส่ใบไม้ใช่แล้ว
อืมปลาไม่กินลูกปลาไม่กินใบไม้ค่ะ ปลาไม่กินใบไม้เอา bye bye ก่อน หันมาข้างหน้าหันมาหาแม่อ่ะ bye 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 จูบเก่งค่ะ